กราบสุขสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดี ตอนสายๆนะเจ้าค่ะ พบกับอมรากากีเจ้าค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบี มีตุ๊กตาบราจ้ะ สุดท้ายมีเลยจะแดกตามสเต็ป ตามเช่นเคยนะเจ้าค่ะ มาหาคู่แฝดพี่น้อง มาหาคู่แฝด มาหาหยังเจ้าค่ะ ก็มาหาเจ้าค่ะ <laughs> ลูกพี่เข้ามาพี่น้อง บ่าวหมีนั่นเองมา ก็เลยสิมาเอิ้นคู่แฝด ว่าบ่าวหมีเฮ็ดหยังกิน สิชวนเด็กๆไปเจ้าค่ะ ไป ตามไปดูว่าคู่แฝดเขาทำอะไรกันอยู่นะเจ้าค่ะ สวัสดีสีมอนคอนไซ
สบายดี
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง คนกงขี้กะเหลือง เอาไปเฮ็ด
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด มื้อแลงสิไปใส่เบ็ดแม่นบ่ มื้อแลงสิไปใส่เบ็ดเจ้าค่ะ นี่แหละหาก้นแถวเดินนี่ปะ ลูกพี่มา ไปเมือ จักว่าลูกพี่เฮ็ดหยังกินบ่จักปะ น้องทามล่ะ น้องทามไปเอาของนำแม่พี่น้อง เอาของใส่ เอาซาเล้งแกะเอาของใส่อยู่บ้านโนนสูงพุ้นละเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อบ่าวแป๊บสานแหอยู่นี่แหละค่ะ ยายลีทำอะไรจ๊ะ
สวัสดีพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยบ่ หมากพริก สวนหมากพริก พี่น้องเจ้าขา เด้หมากแตง หมากแตงที่นางพาเด็กๆมาปลูกนะใหญ่แล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินหมากแล้วเจ้าค่ะ คันบ่หึมน้ำตายก่อนนะคะ ต้องฟังเบิ่ง ผลสิมาอีกนี่แหละ เกิดเบิดแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินผลนะเจ้าค่ะ มันสิตายให้หมดแมงสิกินไปก่อนบุ เกิดไปแล้ว ไปไปเมือ อ่ะ ไปไปลูกพี่เธอ ผมไปซอยลูกพี่เธอเฮ็ดหยังผม ผ่านมาก็สิมาแวะ รีวิวอันเฮือนเฟืองก่อนนะเจ้าค่ะ นี่พี่น้อง ที่เก็บเฟืองไว้ให้งัวเจ้าค่ะ สิได้เฮ็ดใหม่ แปลงใหม่ ซ่อมใหม่เจ้าค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
พ่อน้องทามเพิ่นเป็นคนเฮ็ด
ม้างคอกเฟืองพี่น้อง ม้างคอกงัวออก
ม้างคอกงัวออกเจ้าค่ะ
สีเฟืองเขา
สิได้ยามเขาเกี่ยวข้าวแล้ว เขาก็สิได้สีเฟืองเขามาไว้นะ ไว้ให้งัว ว่ามาเกี่ยวก็บ่สุก เนี่ยอาจจะเป็นคอกงัวเถิกพี่น้อง หม่องคุ้นงัวนะเจ้าค่ะ หม่องคุ้นงัวเถิก อาจจะเป็นขี้มันก็เก็บไว้ใส่กระสอบไว้ใส่เบี้ยไม้ ยามปลูกนั่นปลูกนี่เจ้าค่ะ รื้อข้างในมันออก ก็ใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย ซุ่มเฟืองนี่ค่ะ หากก็ใส่สังกะสีปีนแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็เฮ็ดแต่ฮาวขึ้น เฮ็ดแต่ฮั้วขึ้นอ้อมไว้ เดี๋ยวต้องได้มาส่วนขี้งัวใส่อันกระสอบไว้ ตอนสีข้าวก็สีได้ เขาเจ้าก็ตั้งโรงสีตรงนี้แหละพี่น้อง ก็ปั่นเฟืองเข้าไปไว้ตรงนี้ อีกไม่กี่วันเจ้าค่ะ รอฝนหยุดแล้วก็สิได้เกี่ยวข้าวละพี่น้องเอ้ย เอามีแห่งกะมาพี่น้อง จักเพิ่นได้หยังมาเฮ็ดสู่เด็กๆกิน เธออยู่บ้านหลังโตอันโอ่อ่า ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนพากเพียรได้เป็นครู ช่างหดหู่เศร้าหมองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ได้อะไรทำอะไรสู่เด็กๆกินเจ้าค่ะ
วันนี้มีเมนู ผัดหน่อไม้ใส่หมู
โอ้ ปกติมีแต่ตำบ่แม่นคะ
มื้อนี้เปลี่ยนเป็นผัดพี่น้อง
ผัดหมูใส่หน่อไม้
ประเภทผัดนี่สิบ่ค่อยได้กินบ่อยเนาะ ผัดกะเพรา แต่มื้อนี้สิผัดหน่อไม้ใส่หมู
แม่นหน่อไม้
อันนี้หน่อไม้สดๆเด้อพี่น้องจ๋า
หน่อไม้เฮาหามาแล้วเฮามาต้มเนาะ
นี่
ผัดใส่หมูเจ้าค่ะ
เพราะว่าอันผัดใส่หมูสามชั้นนี่แซ่บ อันหน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อมันผัดเนาะ เพราะสิมันตัดนะ เวลาเราหั่นมันก็เป็นชิ้นๆอย่างซี้เนาะ ถ้าว่าเป็นเหี่ยวมันป่อง หวาน
ตั้งแต่มาอยู่บ้านก็บ่เคยกินดอกพี่น้อง บ่เคยผัดจักเทื่อ เคยแต่อยู่กรุงเทพฯ เราเคยกินเจ้าค่ะ
แต่อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้ผัดเท่าไหร่ดอก
ไม่ได้กินนานแล้ว เฮาต้องหุงข้าวตัวนี้เนาะ ข้าวเฮาก็มีอยู่
ผัดกะเพรา
สองสอบหน่อย
แต่อันนี้สิผัดหน่อไม้ล้วนๆพี่น้อง ผัดหน่อไม้ใส่หมู แซ่บ
ผัดกินตอนเที่ยงนั่นเองใช่ไหมคะหรือว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
แม่น เพราะว่าตอนเที่ยง เพราะว่ามื้อนี้ก็เด็กๆก็อยู่ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุด แล้วถ้าวันทั่วไปก็สิบ่เห็น ไปโรงเรียน
นี่ละจ้า เถียงนาพาสุขเจ้าค่ะ ได้เถียงใหม่ก็คือสิได้ย้ายออกแล้วล่ะพี่น้องเจ้าค่ะ สบายเด้อ เถียงหลังนี่ สะดวกสบาย มันต่ำนะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดใหม่ก็สิเฮ็ดต่ำส่ำนี้ล่ะจ้า ขึ้นง่ายลงง่าย แม่น้องทำมาแล้วไปลากมาแต่พูนไป ใส่ซาเล้งนะคะ เลิศบ่คะ เก่งบ่คะ <laughs> แนวตากผ้าค่ะ แนวตากผ้าเจ้าค่ะ ใส่ซาเล้งมา
คือบอกรถไถมาอีแม่ เจ้าสิเอาเมือได้บ่นะ
ใส่ทำดิสะ
ลงอีโพลงไปเอารถแฮนสิเตียงพี่มอน ตารถถีบไว้
ตอนแรกเพิ่นว่าสิเอามาบ่ได้
ใส่ไปใส่มาใส่ได้
หม่องตากผ้าเนี่ย ตากผ้าพี่น้อง เนี่ยตากผ้า เพิ่นไปให้ผู้ใดเชื่อมให้
สาวอันคุย
บ้านเฮาน่ะมันบ่ได้อยู่ในเมือง ตากใส่ฮาวไม้ก็ได้
ตากห่มสบายเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ มันเป็นสแตนเลส มันก็โอเคอยู่ มันบ่เข้าสนิม เออ ม่วนอยู่หั่นแล้ว
หามมาหาม ขึ้นโพ
มาหามพี่
เครื่องปูน เพิ่นปูนพ่น
มาหามพี่ ฉันละมาจับกล้องป้าสิหามนี่ไว้ บ่หนักดอก ไปหาม สีมอนก้อนกระตา เออ ป้าข้าถือกล้องนี่นะ <laughs> พูน เอาไปหลังบ้าน เอาไปตั้งหลังบ้าน ไผสิมาตั้งไว้หน้าบ้าน มีล้อพร้อม สงสัยบ่มีเพิ่นไปให้เขาเฮ็ดให้ เชื่อมให้ บ่ได้ให้เขาเฮ็ดอันเชื่อมให้ ไว้เก็บรองเท้าเนาะ ใส่รองเท้าอันนะ
มันลอกลูกดึงขึ้น เออ นั่นเด้ เดี๋ยวมันก็แล่นได้
ลอกไว้
ไปยกลงหลังบ้าน ได้ที่ตากผ้าใหม่ค่ะ
ลอกไว้ห้ำจังบ่แล่นหนี
ที่จริงแล้วที่เฮากว้างเฮาตากใส่ไม้ใส่หยังก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันก็ดี มันก็ได้ยกเข้าบ้านในยามฝนตก
ในบ้านก็ได้ ฝาเฮากัน
เย่หมอน
บ่แม่นแนวเล่นนะ บ่แม่นแนวเล่นนะ มันสิหัก ใกล้สิเที่ยงแล้วเจ้าค่ะพี่น้อง เจ้าค่ะ เด็กๆก็ถ่ากินข้าวเจ้าค่ะ ไฟก็ยังบ่มา ไฟดับตั้งแต่เมื่อคืนหัวค่ำ บอกว่าไฟยังบ่มา บ่าวหมีเสร็จกับใด
สิไปต้ม หุงใส่หม้อ
ต้มเอาแล้วบัดทีนี้พี่น้อง เออ ไฟบ่มาก็มาตั้งโอโจะไว้นี่เจ้าค่ะ บ่ได้กินแท้แน่นอน ถ่าไฟ ทั้งที่เมื่อคืนนี่ก็ลมก็บ่ค่อยแฮงดอกเจ้าค่ะ ฟ้าก็เหลื่อมยิบๆธรรมดา ฮือๆมาแล้วก็มอดไปดับไป ไฟก็ดับ ป่านนี้ยังบ่มาเจ้าค่ะ บาดนี้บ่าวหมีก็เลยสิมาต้มใส่หม้อ
ฮะ
ฮะ อิหยัง
เอาไฟมาแล้วโอ้ย
ไฟมา
นี่ไฟ
อ๋อ
กำลังว่าสิต้ม
ไฟมาแล้วเจ้าค่ะ กำลังต้มข้าวเพราะว่าไฟมาแล้ว หุงต่ออีก หุงต่อ ฮะ ขึ้นไปเสียบปลั๊กไฟลงมา
เอาปลั๊กไฟลงมา กำลังว่าสิต้มครับ
สิหุงข้าวสู่เด็กน้อยกิน วันนี้จะเป็นคนไทยอีกแล้วเจ้าค่ะ สิหุงข้าวกินกับผัดหน่อไม้ใส่หมูเจ้าค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมู กินกับข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องเนาะ ผัดข้าว
คุณเอาไปแช่ไว้
วันนี้คุณแม่ไม่ออกมาเจ้าค่ะ ออกมาแต่วานนี้นะคะ อ่ะ หุง หุง แช่แล้วมันอืดได้แต่เหิงเติบเลย ใส่น้ำอีก ฉันอยากมันบ่สุก
ใส่น้ำมันหลายไปแห้ง
เอาพอจ้ะ
แต่มันสิเละแหละ ใส่ในสิบผา
เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ไผบอกค่ะ
ปากมันนะมันเสียบบ่นั่นบ่คือปาก
ขึ้นอายแล้วเจ้าค่ะ เด็กๆก็รอกิน ใจบุญก็นานมาแท้เจ้าค่ะ มาแล้ว ยายบุญนางเอกของอำมารามาแล้ว ยายบุญ คนที่น่ารักของ FC ทุกคนนะเจ้าค่ะ มาแล้ว
ในนั้นเสียชีวิตใหม่สูงถึง 5,409 คนเนาะ
นางกับพังข่าว ข่าวพ่อมันฮู้อยู่บ่คะ
สะสมมันสูงถึง
<laughs> นางก็ถือไปฟังเพลงเจ้าค่ะ
และก็ใน
อ่ะ ปิดมันสิเบิดถ่าน
แม่นใหม่
เปลืองเงินซื้อถ่าน <laughs> ว่าไปเนาะพี่น้อง <laughs> เอาขึ้นมา กำลังเฮ็ดแนวกินสู่กินอยู่เจ้าค่ะ ขึ้นมาหากินน้ำ หาน้ำให้ป้ากินดีกว่า ซีมอนคอนกับตาเอ้ย ไปหาล้างไม้ล้างมือ <laughs> ไปหาล้างไม้ล้างมือกิน เตรียมกินข้าว ไปเลี้ยงงัวกับน้องเหมยเจ้าค่ะ ไปเลี้ยงงัวกับน้องเหมยหังกะมาเจ้าค่ะ ก่อนรอกินข้าวเจ้าค่ะ สิกินผัดหมี่ อย่าบ่อยากน้ำเยอะ อยากบ่ กินแล้วข้าว เอ้า กิน กินข้าวสองคนเนาะ
กินพัดมี่ที่ปากมันก็ในพ่อเบาแล้วเห็นมันเลีย
หาก็
เอ้า ว่า
กิน
พ่อว่าเราเห็นมันเลียเฮ้ย
กินแล้วกินข้าว คุณท้องไว้ก่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้องทำนะ ไม่ใช่ส่งมาแล้วเอาไปยอดแต่แสะโอ้ย
มันปีเบิ้ง เบิ้งมันปี
อันนี้เราเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผัดหมี่บะหมี่แต่วันเหรอจ๊ะค่ะ
โอ้ยแอบมาคอยสิถ่ายซูมให้ใกล้ๆ
โอ้ย
แซ่บบ้าง
มาชกมาชกเอา
ตอนคอยสิซูม
แซ่บไหมคะ
ให้แล้วคอยซูม เอาเบิ่งดูซูม
แซ่บเยอะ
มาชก
แซ่บอยู่บ้าง
คอยสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ
มาชกใช่
ถามมาสบายดีพี่น้องแน่ พี่น้องเห็นอยู่ว่า
ชกเอาเสือนะ
มากิน
โอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องให้เบิ่งแล้วพี่
อุ่นท้อง
สบายดีป่ะลูก
น้องเลย
มันก็มาเลี้ยงงัวจ้ะค่ะ
เกือบต่ำ
ถ่ายแล้วสิลงอยู่
เลี้ยงแล้วห้อนแดดอ้าวอ้าวพี่น้อง
สิลงได้ทำไปเบิ่งใน YouTube เด้อ แรง
ได้กำลังหนุ่มชมทำยานตรงแรง
นะ
ได้ให้กับปีนทำใส่กล้อง <laughs> ได้อ่ะเนี่ย ลุงนิกจีว่าอ้าวน้องทำเฮ็ดอีหยัง
สิลงแรง มาตัวให้ถ่ายเลย ขอผ่านี่แน่ นี่ มันเสร็จเนี่ยเสร็จแล้ว
เอาน้อยย่างไปเอามีดให้ระบ้าเลยนะเออเห็นแล้วครับ
ข้าวกินข้าว
เบาพันอันนี้ขา
พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่ก็เสร็จลำลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ
กินเขา
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดี บริเข้ากล้องเลยสบายดี
นิดหน่อยทางหลัง